กล้องที่ร้านจะมีแต่เกรดพรีเมียมนะครับ ของดีคุณภาพแน่นอนไม่ใช่เกรดถูกๆทั่วไปนะครับ ระยะส่องก็ประมาณ100กว่าเมตรตัวนี้นะครับ ไกลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเกรดที่ถูกที่สุดในร้านนะครับ ดูนะฮะ Bushnell 39 32 แล้วก็ Bushnell 39 40 นะฮะ สองรุ่นนี้นะเกรดที่ถูกที่สุดซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมของที่ร้านนะครับ ราคาก็พันต้นๆเองครับผม ตัวนี้นะฮะก็คร่าวนะฮะ3 ถึง 9 เท่าก็ระยะ7 ถึง 100 เมตรโดยประมาณนะ ระยะที่2ได้ใกล้ก็ได้ไกลก็ได้นะครับแจ่มมากนะครับเป็นกล้องยิงเร็วทั่วไปที่ราคาไม่แพงนะครับ นี่ลองใกล้ๆให้ดูนะฮะ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับวันนี้จะมารีวิวกล้องยิงเร็วเกรดพรีเมียมที่ราคาไม่แพงนะสองตัวนี้นะก็คือถูกที่สุดในร้านนะฮะราคาแค่พันต้นๆนะครับลูกเล่นเล่นง่ายมากๆสำหรับสายล่านะครับ ตัวแรกนะฮะ Bushnell 3-9x32 หน้าเลนเล็ก32 มิลนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็นี่ Bushnell 3-9x40 หน้าเลนใหญ่ขึ้นมาเป็น40 มิลนะครับลูกเล่นเหมือนกันต่างแค่หน้าเลนเท่านั้นเดี๋ยวจะรีวิวไปทีละตัวนะครับ บอกสิ่งที่แถมก่อนนะแถมครบๆเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝาครอบกล้องทั้ง2รุ่นนี้เรามีให้อยู่แล้วนะฝาครอบกล้องแถมฟรีนะฮะ คู่มือผ้าเช็ดเลนแถมฟรีนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวแถมครบเลยขาจับพร้อมตัวไขนะฮะหน้าหลังแถมฟรีซึ่ง ขาจับเนี่ยเราเลือกได้นะจะเอารางแคบ11มิลหรือจะเอารางกว้าง20มิลก็ได้นะครับรีวิวไปทีละตัวนะเอารุ่นน้องก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น Bushnell 3-9x32 32หมายถึงหน้าเลนเล็ก32มิลลิเมตรนะฮะความกว้างหรือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหน้าเลนเล็กหลายๆคนชอบนะครับตัวนี้จะโคตรเบาเลยนะครับน้ำหนักแค่ 2.8 ขีดเท่านั้นนะครับเบามากนะครับ นี่นะฮะ ความยาวนี่ไม่ยาวมากนะฮะประมาณ 11.7 นิ้วยังไม่ถึงไม้บรรทัดเลยนะฮะสมมตินี่ไม้บรรทัดหนึ่งนะ12 นิ้วนะเห็นไหมฮะนี่ 11.7 นิ้วนะสั้นมากนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับรุ่นพี่นะฮะตัวนี้ก็ยาวขึ้นมานิดน้ำหนักมากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนิดเดียวแต่ก็ยังเบาอยู่ดีนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ 3.2 ขีดนะฮะก็เบานะครับความยาวนะฮะอยู่ที่ 12 นิ้วพอดีเลยนะครับ1ไม้บรรทัดพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ขึ้นมาอีกก็คือ 3-9 หน้าเลน40 มิลนะฮะหน้าเลนเนี่ยความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลาง40 มิลนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะสองตัวนี้นะฮะความยาวต่างกันนิดหน่อยนะนิดหน่อยแล้วแต่คนชอบนะฮะหน้าเลนก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะแต่ลูกเล่นนี่เหมือนกันเลยนะย้ำว่าลูกเล่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับส่วนใครจะเอาหน้าเลนเล็ก32 มิลหน้าเลนใหญ่40 มิลก็แจ้งได้ ทั้งสองตัวนี้นะครับคอท่อขนาดเท่ากันก็คือ1นิ้วหรือ25มิลลิเมตรนะครับมีตัวซูม 3-9 เท่านะฮะทั้ง2อันนะครับให้ดูตัวซูมนะหมุนซูมตรงนี้นะครับ 3-9 เท่านะฮะ 3-9 เท่าระยะก็7-100 เมตรโดยประมาณนะครับตัวซูมอยู่นี่ ทั้ง2ตัวเนี้ย ไม่มีปรับหลาไม่มีไฟให้ยุ่งยากเลยเล่นแบบง่ายๆเลยนะครับ เล่นง่ายเลยถามว่าสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวมีปรับตาหลังไหมมีถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นปรับตาหลังเขาจะปรับแค่ท้ายนิดเดียวส่วนอันนี้หมุนทั้งหัวเลยนะครับเนี่ยหมุนได้ทั้งอันเลยสำหรับใครจะปรับตาหลังนะครับหมุนทั้งอันอย่างนี้เลยนะครับ และ2รุ่นนี้นะฮะเป็นปรับในทั้งคู่นะฮะทั้งหน้า40และหน้า32มิลเป็นปรับในก็คือเราเปิดฝาออกมาปรับมันจะมีเงี้ยงเห็นไหมครับให้เราหมุนปรับ ปรับเสร็จแล้วก็ปิดฝาแค่นั้นเองนะครับกันคนเล่นนะครับ เล่นง่ายฮะเล่นง่ายนะครับเดี๋ยวหาล็อกจังหวะลงก่อนนะครับ นี่ปิดฝามันแค่นั้นทั้งขึ้นลงและซ้ายขวาเป็นปรับในทั้งคู่กันเด็กเล่นกันคนเปิดเล่นแล้วมันเคลื่อนนะครับ ตัวสีทำมารมดำสีเนียนมากนะครับย้ำว่าเนียนมากเลยนะครับ แทบไม่เห็นจุดด่างเลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะสวยงามมากเลยนะครับ ราคาพันต้นๆนะฮะอย่างตัวเนี้ย 3-9 หน้าเลนเล็ก32 มิลนะครับราคาถ้าโอนก็ 1,050 บาท ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม100เดียวก็จะเป็น 1,150 บาท ของแถมก็ครบๆเลย แล้วก็หน้าเลน 3-9 หน้าเลนใหญ่40 มิลนะครับถ้าราคาโอนก็ 1,000 กับ90 บาทถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม100ก็จะเป็น 1,190 บาทราคาไม่แพงเป็นเกรดพรีเมียมนะฮะไม่ใช่เกรดถูกๆทั่วไปนะครับการันตีได้เลยสินค้ารับประกัน1เดือนทุกชิ้นนะฮะ ซื้อไป test ให้เต็มที่นะถ้าไม่ตกไม่กระแทกไม่เยินมาเราเคลมฟรีภายใน1เดือนนะครับ